กินอาหารง่ายๆวันนี้กินอาหารง่ายๆไม่กินอาหารยากน้ำพริกปลาร้าบักแตงสดกินข้าวแลงกินข้าวแลงกับผัดฟักทองใส่บักแตงอืมอาหารง่ายๆวันนี้เนาะยายเฮ็ดอาหารยากเลยน้ำพริกปลาร้ากับผักแตงสดนี่มาเลยตาเอ้ยกินข้าวแลงเด้อไม่ใช่อาหารยากอืมอร่อยน้ำพริกปลาร้ากับบักแตงสด
มันบอก
มันฟักทองน้อยมันมันอยู่อะไรสวยง่ายอยู่กินมาเบิดนี่เราเนี่ยกินมาเบิดหรอกมีอย่างก็กินนั่นบายกินเพราะแล้วแรงกินเพี้ยอยู่น้ำกาบดีก็ได้กินดีก็ได้มีน้ำบ่มีก็บ่มีน้ำพริกปลาร้ากับบักแตงสดก็แซ่บเลยนี่ไว้ตุ่มผักฝานบางๆกินได้อยู่ฝานบางๆแต่ฝานหนาคือคนหนุ่มเขาอืมคนหนุ่มเขาฝานหนาๆเขาอย่างควบควบเนาะนี่เหมือนยายมันมีแขวนะมันมีฟันมันฝานบางๆจ้ะอาบน้ำแล้วอากาศร้อนอาบน้ำแล้วเปลี่ยนผ้าแล้วเรียบร้อย อันนี้กินข้าวเหนียวไว้กินข้าวสวย ไม่ได้หุงข้าวสวย <coughs> ข้าวเหนียวบ่ ข้าวเหนียวดีบ่ฮ้อนๆแซ่บอยู่เด้ล่ะ พอกินเล่นอยู่ <coughs> ต้นหอม แย่แท้เนาะ มันว่าได้ตกไปใส่หู ทางบ้านถึงด่างไม่ถึงจ้ะ ไปบ่ว่าบ้านยาแสง ไปจะค้ำไปพุ่นดีครับ
แกงบ่แกง
ยัง
แกงไปบ่
บ่ แค่สองไง
แกง
อยู่พี่ มันนี่คือมันมีวันหลาย วันนี้บ่มีปลาร้าหลายมีวันมื้อนี้บ่มี มือเป็นบางมือบ่ อืมทำยังไงเลย ผัดไข่ใส่ฟักทอง
บ่มีช้อน
บ่ไปเอาเด้ อิ่มเด้ ตาว่ามันมีสอบสดบ่แม่นแนวสุดน่ะ <laughs> มันเป็นแกงได้เลย ไม่เป็นผัดสิไปสุดจังได สดบ่เป็นหรอกคันบ่ คันว่าแกงสดเป็นอยู่ แกงฟักทองสดเป็นอยู่อันนี้ผัดก็เลยบ่เอาสอนมา อืมตาอิ่มแล้ว ตากินน้ำก็เบิด ฟักทองกับมันอยู่เด้ ไปมาขายน้ำให้แม่ไปหุบของ น้ำพริกปลาร้าตัวนี้ อืมตาอิ่มแล้ว ตาอิ่มแล้ว
สวัสดีคุณ อย่างคุณสาบลักยอดสูงสวัสดีครับยาย
สวัสดีครับ
ได้หยังกินครับ
น้ำพริกปลาร้าผัดแตงใส่ฟักทอง
ผัดแตงใส่ฟักทองได้ผัดไข่
แกงสูตร ผัดไข่ <laughs> ก็สิว่าจั่งซี้หรอก กินกับน้ำพริกปลาร้ากับบักแตงสูตร มันลืมอาหารตัวนี้เว้าเดี๋ยวนี้เว้าเดี๋ยวนี้ลืมเดี๋ยวนี้ยาย ผัดฟักทองใส่ไข่ก็สิว่าแบบนี้แหละเว้าบ่ถูก <laughs> เขาว่าเราหุงหน้าหุงหลังอีกด้วย มันก็น้ำพริกปลาร้า อันนี้ก็แกงสูตร ได้ยิ้มแล้ว เขาแล้วเขาลืมตัว เจ็ดสิบเป็น กว่าปีแล้วมันขนอนมันเว้าได้เนาะ ย้อนเฮ็ดอาหารได้ โอ้ยอิ่มแล้วบัดนี้ยาย มาเด้อกินข้าวเด้อ เจ็ดหวี เออ เออก็มีคือมึงว่าตัวมีแต่หวีใหญ่ๆล่ะมาเบิ่งเอาติล่ะ ปาดออกแล้วมาเบิ่งติ บอกกับ แอบที <laughs> เขามาซื้อกล้วย เจ็ดหวีหวีละแปดบาท เออ เออ เอาให้ตาน่ะ ให้ตาซื้อขนมกินบุญมิตรหวีใหญ่ยายอ่อน อืม กลัวไว้สามหวี กล้วยเขี้ยใหญ่ครับ โอ้ยคือการเบิดละอ่อนเอ้ย ดอกว่าดีดอกดีเป็นบางต้น ของผู้ใดคือกันเบิดนั่นล่ะ เก็บกระเทียมได้หลายบ่ เอาแม่บักสังคือว่าแม่ยังไปอยู่ เจ้ คือว่าอีแม่ไปอยู่ พูดอะกล้วยสิดีไงสิว่าให้หวีห้าบาทมาให้แล้ว เออ เออ บ่ยากดอก ซื้อเอาก็ได้ดอก มันไม่จำเป็นไปได้ดอกกระเทียมนี่ ซื้อเก้าบาทยี่สิบบาทก็กินจนว่าพุ่นละ กระเทียมมันบ่ค่อยจำเป็นดอกอ่อนเอ้ย เออ <coughs> กินข้าวแลงแล้วก็สำบายจ้ะ ใครตัวเฮ็ดให้กินได้อยู่ เจ็ดสิบปลายแล้วเนาะ ยังทำกับข้าวได้กินอยู่ มีอะไรก็กินอันนั่นก็ บ่ต้องกินยากดอก ยามได้กินดีก็ได้กินดีอยู่ เมื่อคืนนี่กินก้อยมดไข่มดแดงก็เมื่อคืนนี่ <coughs> เดี๋ยวเขาจะล้างมือ
เห็นยายแล้วคิดฮอดเฒ่าแม่เพิ่นว่า คุณสามรักยอดสูงเฒ่าแม่อายุ ประมาณเจ็ดสิบสามอยู่บ้านทำไมอยู่บ้านเจ็ดสิบสาม
อ่า
สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเพิ่นว่า
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีคุณเจเจ Family เอ วัน ยายได้อะไรกินนอครับ
ได้ผัด ไข่ใส่ฟักทอง น้ำพริกปลาร้ากับบักแตงสดได้อิ่มแล้ว เรียบร้อยแล้ว ให้พรมาสุขภาพแข็งแรงให้เจ้า พรขึ้นไปหาเจ้าเจ้าแข็งแรงเด้อสุขภาพแข็งแรงทำงานปังปังเฮงเฮง ปังปังจ้ะ อายุเจ็ดสิบสามบ่แม่นสิหุ่มยายซะบ่ ยายเจ็ดสิบสามคือกันเด้ โอ้กินข้าวแล้วก็อิ่มแล้วก็สบายซะ ยายกินข้าวตะเวนบ่กินข้าวค่ำ เฮ็ดกับข้าวตะเวนแล้วก็กินมีหยังก็กินนั่น กินปลาก็กินเรื่อยอยู่ปลาก็ได้ แต่นี่ไม่กินปลากินไข่ ไข่ขาดบ่ได้
สุขสุขภาพแข็งแรงครับยาย คุณเจเจแฟมิลี่เอวัน แฟนคลับหนึ่งร้อยหนึ่งมักแห้งยายเป็นตาฮักคนนะ
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ในทางแอปแดง แอปฟ้าสองคน
เอ็นแดงอยู่คน เอายายจะลงแล้วเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งยายสวัสดีจ้าพรุ่งนี้เจอกันใหม่บ๊ายบาย